อนอ่ะ
เลยต้องออกรองเท้าคูลดาวน์ไง
จริงเหรอ หยุดเติมหยุดเติมพอไม่เติมคือไม่มีแรงเลยเหรออืม ก็ต้องช่วยแกฟาร์มอ่ะเนาะ
ไอโซที่รัก
ไปแล้วจ้า เฮ้ยกบมาบนเฉย หวานสิอย่างนี้กบมาบน
โอ้โหโคตรแรงเลยฮะ มี skill สองก่อนแบบนึงเออ
ความรีบร้อนก่อให้เกิด
บางบานเลยเว้ย
เฮ้ยเชี่ยไม่ไป เฮียทำไมมันเลื่อนไม่ไปวะ
กบพาเดินแล้วนะกบพาเดินแล้วนะ
ขอพ่นเลือดนะขอพ่นเลือดนะ
เลยพี่
เขาเรียกว่าตัดเลือด
คนนะพี่เขต
อืม
ยังไม่มี ulti ว่ะ
รอได้พี่สี่ตัวสี่ตัวนะเยอะนะเยอะนะ ให้มันมากลางกลางก่อน
รอสี่ก่อนก็ได้ค่ะค่อยๆฟาร์มกันไป ดาวกระจาย
คอสหาย
พี่ก็เดินระวังนะระวังนะ
คอสหายคอสหาย
เดี๋ยวอยู่นี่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 อยู่กลาง
นี่นี่
โอ้
เกือบตาย
ย ฆ่ามันฆ่ามัน
โอ้ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
เฮ้ยเอาถึงนี่เลยเหรอ
โอ้โหเฮ้ยตาคอสแม่งหนีผม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
อืมไม่ตายนาคอนไม่ตาย
ย
อะไร
ไม่มี damage เลยอ่ะมีแค่รองเท้าคู่เดียว
แดดไปเมื่อกี้ ได้อดทนไว้พี่ก๊อตใช่ไหม
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจ
ทำแค่นี้รู้แล้วนะคอร์สฟาร์มไม่เป็น
จริงพี่จริงจริง
ไม่เกิด
อืม
มองแค่นี้เรารู้แล้วว่ามันไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
หมายถึงนาคอสเหรอ
อยู่แอลซ้ายอยู่ซ้ายนะพี่ก๊อตอยู่ซ้ายนะอยู่ซ้ายนะอยู่ซ้ายนะกบอยู่ซ้ายนะรอรวบอยู่
ตีแย่เราเนี่ย
มีนี่อะมีนี่ไม่มีอะไร
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่ละ
นาคอร์สไม่มีได้นาคอร์สไม่มีได้
มันไม่มีอันติแล้ว ถอยโย
เฮ้ย
ก่อน
เลยเลยเลย
ไอ้เหี้ยไปไหนกันหมดวะไม่มีใครมาเลยเหี้ยกู
ก่อน เออสวยแทนก่อนเว้ย
เหงาเลย สวย
เอาหมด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 
สวย บนต่อเล่นบนต่อเล่นบนต่อ ใจเย็นนะใจเย็นนะ
นี่
ไอมานะใจเย็นนะ
การ
โอเค
สัตว์มาของ
เรียบร้อยเรียบร้อย
ว่า
เรียบร้อยเอาเลือดหลังป้อมเลยค่ะเอาเลือดหลังป้อมเลยค่ะ
มีใครแทงม้าแกบอกว่าเนี่ยเฮียชิบหาย
เอาเลือดหลังป้อมเลยค่ะ
เอาเลยพี่เดี๋ยวผมกลับบ้านดีกว่า
ไม่เอาเอาเหรอเดี๋ยว
ผมกลับบ้านดีกว่า
หลังเกมนี้ก่อนก็ได้ดิ หลังเกมนี้ค่อยกลับ
เหรออ่าได้ได้8 8 8 7 6 5 4 3 2 1
ไม่ได้มังกรป่ะ พี่เอ็มไม่รอผมอีกแล้ว
ได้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 มังกรได้มังกรเราได้มังกรเราได้มังกรผมตีมังกร
ได้อะเดี๋ยวปั่นเอาเลือดเอา
เยอะ
นี่เกือบได้คู่เกือบได้คู่
สวย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
มาให้หมดแล้วอ่ะ
กำลังถูกส่งออกไป
ถูกปะ
ตายเถอะ
เอ้ย
ลำสุดขนาดนี้
ไปครับไปครับไปครับ
พี่เอ็ม dark เลย dark เลย
ไปเลยไปตีเลย
ตอนนี้ก็เปล่า
เฮ้ยมีมามีมามีมาโอ้โห
บายพี่
โอ้โหไม่โดนนาคอร์ด
โอ้โหเฮียนานแล้วเกินตัวนี้มันนานนังวะ
ติดปั๊บไง สองหนึ่ง
เอาเหรอ
อืม ไม่เอลเอลกว่ามีตัวนะ
เจ็บ
ไม่มีอันติ
โอ้โหลาก่อนเพื่อน
โอเค อ่ะดันกลางไปก่อน
ๆเราก็เห็นไปอัด
มาแหละจังหวะเมื่อกี้
ล่างล่างล่างสอง
โอน
โอเคผมลงไปล่างผมลงไปล่าง
กำลังไปผมรอพี่รออยู่นั่นแหละโอ้โห
อืม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
นกกระชาก
ป้อมเลน Dark ของเรา
อืม
มีอะไรตามดิ
มาสวยดิว เออ
ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล
เหมือนมีกบมานะ
เอามัน
เฮ้ยฟิกว่ะ
มัน ไม่ไหวหาเงินหาทองอยู่อะไม่ไหวละ
พระมันอยู่เพียบเลย
ผมเริ่มโยนแล้วเนี่ย
อุ้ยโยนตั้งแต่เลือกตัวแล้วพี่โอ ไม่มึงเริ่ม
พี่ก๊อตกำลังไป
เฮ้ย ไหวอยู่
เฮ้ยโห
โอ้สวย
ได้ตัวหนึ่งก็ยังดี
ของแท้
วิบมันแรงปะวะเฮ้ยเฮียวิบแม่ง เปิดว่ะ5-1
ยังมีแข่งอยู่นะวิบมีแข่งนะ
เออไอ
ยกโดนจริงปะวะเนี่ย
ตัวเนี้ยน่ากลัว
เลือดไม่ลดเลย
สูงสุดให้ได้
วิบมันน่ากลัวว่ะ เกม
ไปปะเนี่ย
อื้อหือ
แป๊บนึงพี่เกไปแล้ว
นิดเดียวดิวเอ้ยแม่งไม่ถึง
ไปแล้วเปิดนี้เลย
ของเราถูกโจมตี
ไอ้เฮียต้องฆ่าแล้ว
โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาข้าง
อ่า
มาข้างใครจะหยุด
อยู่กบอยู่แถวนั้นอ่ะกบอยู่แถวนั้นอ่ะ
แกแม่งอัศวินม้าไม้ว่ะ
มันเกิดหรือมันเกิด
ผมไล่ฟาร์มไปก่อน
แต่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 
มา
อุ้ยเกือบไปเกือบทีแล้วก็
เอ้ยไม่นาคอร์ดเก่งจังอ่ะ
จับได้ตายอ่ะ
ไม่อาจตัดขาดได้ง่าย
เชี่ยกบ
โอ้โห
อะไรวะเนี่ย
ไปต่อไปต่อไปต่อ
อื้อหือ ผมนี่แนวหน้าโคตรแนวหน้าจริง
โอ้โหผมโดนอะไรตีวะเนี่ย
แนวหน้าจริง
อืม
เดี๋ยวก่อน
สวยต้องอย่างนี้
มีอันติไม่ได้เลยผมอ่ะโอ้โหของขึ้นใส่อย่างเดียวเลยอ่ะ
อืม
ข้าเพิ่งจะเริ่มเท่านั้น
รักได้นะนะเพราะมันอยู่บนกันหมดเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอาฟ้าก่อน
โซ่โซ่โซ่
นะมาแล้ว
ความภักดีจากนินจามีราคา
โซ่เจ็บ
จะได้เคลียร์
ไปไหนอ่ะ
นี่ผมมาช่วยตีนี่
คุณไม่เอา dark กันเหรอ
นี่เอา
อ๋อโอเคโอเคชิบหายแล้วแตก
ถอยมาถอยมาถอยมาแล้วค่อยมากดพนิด
ไม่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 
มาถอยมาก่อนถอยก่อนนะถอยก่อนนะถอยก่อนนะ
โอ้โหผมคุณอยู่นะ
เออเคลียร์ก่อน
นี่ดิ
เห็นนาคอร์ดแวบ
ทีนี้ผมนึกว่าพี่จะเลี้ยวไปเอาไอ้เหี้ยนั่นผมเลยกดยกรอไว้ก่อน
ๆสวย
Dark Slayer
อืมตัวอะไรวะ เออ
เฮ้ยคุณไม่แบ่งผมเลยเหรอโอ้โหผมเข้ามาขนาดนี้นะ พี่เขตคุณไม่แบ่งผมเลยเหรอ
ขอโทษขอโทษขอโทษผมไม่ต้องปิด damage
โอ้โห
เออ
เอาไปกิน
อืม
ฝืนได้อีกอันหนึ่งนะ
ความรีบร้อน
โอ้ยไม่โดนนะ
นะ
ไปกลางก่อนไปกลางก่อนฝืนเอาตีสักเอ้ยเฮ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 ้ย
ผมฟาร์มอยู่นะแป๊บนึงนะ
ได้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 พี่ หมดละหมดละต้องไปทำอย่างอื่นละ
โอ้
ป่ะถอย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  รอรับอยู่รอรับอยู่
โอ้ยเยอะๆละ
สักวัน
ป่ะผมฟาร์มฝั่งนี้ให้
ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
พี่มันเอาเอา ต้องเอา เอาหน่อยต้องเอา
เรียบร้อย
เหี้ย
ตีมังกรรอแล้วกันไม่มีอะไรทำ
ฟ้าหมีไม่ชอบมาแย่
เออ
งกู ไอ้เหี้ย
ไปดันไปนะผมตีมังกรรอให้
เกมมึงก็ตามถึงมาแย่งฟ้า แม่งบ้าบอกไอ้กบนี่
ป่ะพี่ก๊อตลุย
แล้ว
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยตัวนี้เล่นเลยมา
ดุดันขึ้น
มันจะจบกันแล้วเหรอเนี่ย
ศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยไปยังเลนกลาง
มีราคามหาศาล
มันพาเพื่อนหนีพาเพื่อนหนี
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
คอมมี่นับพันเล่ม
เฮ้ยขอเมก้าได้ไหม อ้าว
ไม่ให้
อืม
<laughs>
ไม่เอ้ยมันจะไม่ได้นี่หว่าพี่เกด
ไม่ได้ไม่ได้
มีเป็นนี่ตัวหนึ่ง
อะไรวะเนี่ยจบไวเกินต้องมีอีกตาเนี่ยอย่างเงี้ยจริง
ตีให้ก่อนได้เพื่อได้เล่นต่อ
โอ้ไม่ได้พี่เกดเฉยเลยเมื่อพี่เกดก็ได้ควัดคิวแล้วนะ
เฮ้ยผม
อะไรกันวะเนี่ย
นี่สวนยับเลย ขอ ขอ MVP หน่อย
มาตายตาย
ขอ
พี่
ขอ
ผมแม่งเหมือนมาเดินเล่นอ่ะ
ก๊อตนู่น
ขอขี่
พี่โอต้องถามพี่ก๊อต
น่าพี่ก๊อต
ไปนอนไม่ถามว่า
จริงเหรอแกเป็นนอนแล้วเหรอ
ได้ที่สี่อะเนี่ยผมนึกว่าผมได้ที่ห้า
เออ
ผมนี่ดิได้ที่ห้า
ไปละไปละไปละ
เอ้ยตาท้ายไม่ตาท้ายเหรอ
อีกตาป่ะพี่ก้อยอีกเกมสิอีกเกมสิ
จบเออจบเร็ว
ไปแล้วแก